ลุมตามมาลุมตามมา ข้างหน้าเรามีเครื่องไหมไม่มีนะครับฉะนั้น เพื่อนเปิดเพื่อนปิดไฟให้แล้วโอเคครับ จุดเกิดฮันอยู่ข้างบนครับโดดลงมาหรือเปล่า โอเคครับนักคนสวนถูกตีแล้วครับไม่รู้ด้วย hunter ตัวอะไรนะแต่เสียงดังเมื่อกี้ดังอยู่ โดนตีแน่นอน คนสวน เรียบร้อยครับ1แผล2แผล เครื่องโน้นมีคนปั่นอยู่ครับ มีเปิดกระจกมาไม่ใช่พูดผิดเปิดประตูวาร์ปมา โน่นครับผม ฮันเตอร์อีกตัวยังไม่เห็นนะครับว่าตัวอะไรแต่ตัวหนึ่งกับแมรี่ ด้านโน้นน่าจะเป็นอัศวินนะ หน้าเนื้อครับหน้าเนื้อ หมอจุกอยู่ครับผม น้องบอกนอตันครับ hunter ครับผม ช่วยตอนใกล้เต็มหลอดครับผม เอือกหมอ ประตูไฟปิดแล้วนะครับ ด้านโน้นนักบวช เราไม่วิ่งไปตรงโน้นครับเดี๋ยวมันไกลเกิน <laughs> ขอเครื่องนี้แล้วกัน สถานการณ์ยังไม่ค่อยตึงครับตอนนี้คนสวนถูกตีแล้ว หมอรักษาตัวเองได้นะครับหายแล้วด้วย3เครื่องตอนนี้ สวัสดีครับน้องเนย่าครับผม 17% รอบนี้จะโดนใครบ่นหรือเปล่าครับว่านักสำรวจซะไม่ใช่ นักมายากลสายซ่อม น้องบอกมาแล้วค่ะได้ครับผมรอสักครู่ครับ น้องอัศวินน่าจะบล็อกให้นะครับ หลายคนยังไม่เจ็บนะครับตอนนี้ อัศวินล้ม คนสวนล้ม คนสวนน่าจะเฟสท้ายนะ น้องปุ้ยสวัสดีครับน้องเพรียวน่ารักบอกเล่นด้วยอ่านรายละเอียดได้ที่ปักหมุดเลยครับผมรบกวนลงชื่อพี่คิวด้วยครับ พี่คิวต้องขออนุญาตเรียงตามคิวนิดนึง ธนูชวบ เหมือนเขาใช้ตัวทองปะ นี่ครับเจอนักมายากลสายซ่อม 30% ครับด้านโน้น จริงๆเราไม่มีสายซ่อมจ๋าๆนะครับ92นักมายากลครับผม เดี๋ยวเราจะซื้อลูกรักบี้ไปให้น้องนะครับ โอ้โห ห้อง VIP น้องนักสำรวจแร่ครับพี่คิวมีลูกรักบี้มาให้นะครับผม วางไว้หน้าเก้าอี้ก่อนเลย เปิดกล่องรอ คือเรามีเข็มนะแต่เราก็ไม่ค่อยชอบเข็มเท่าไหร่นะครับ 6 5 4 <laughs> ได้เข็มต่อ ลูกรักบี้ครับเอาตัวให้รอดเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนต่อนะครับ 9% เอาไม่ได้ดูเครื่องเลยน้องรักษาตัวเองตรงข้างล่างมีเข็มนะลืมบอกไปทั้ง2อัน 37% ยังจะโดนอีกนะเราอ่ะ โอ้โหแม่นซะด้วยเราอ่ะ จะลุมหมาลุมหมา ลุมตามมาลุมตามมาไม่ว่าเลยถ้าจะลุม ลุมตามมาลุมตามมา 82ด้านนี้ครับ82แล้ว82ขอโทษเข้าไปเองนะหนูเปล่านะ เขาออกได้ไหมนะเพื่อนตรงนั้น82ยังไม่จุดนะครับ ยังไม่ได้เปิดประตูเลยมั้งขอโทษด้วยเข้าไปเอง เอือกด้านโน้น นักมายากล น้องบอกว่าสเต4สถานี4เปิดแล้วครับผม ซื้อเหยื่อล่อแล้วก็ลูกรักบี้โอ้ยชิวๆแล้วครับแบบนี้ ไปละไปละ รีบไปซะ งงงงงงละซี่งงละซี่ เฮ้ยแย่ละ จวบ ตาแดงหมดแล้วครับผมตาแดงหมดแล้วโอเคไม่ต้องกลัวแล้วครับทันตี2ตัวก็ยังออกได้อยู่ โอเคครับ